สวัสดีค่ะพี่น้องพบมาพบกันกับเจ๊จิ๊บเทยเฒ่านะคะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านอำลาร้านสาวแสงนะคะโอ้ยพอได้โตใหม่ลกโตใหม่บ่เธอ
จ้า
สวยมาก
สวยเหมือนเรานี่แหละเนาะ
เลิศนะคะ สองโตเลยเนาะอุ้ยมันล่มลื่นดีเนาะนี่นะมันน่านั่งมากเลย
บ่มีคอยซื้อเองเด้อ
ขอบคุณพี่นนท์หลายๆเด้อที่ซื้อให้
ใครซื้อให้เนี่ย
ป้าน้อย
เราบ่ได้ซื้อเองนะจ๊ะ
พี่นนท์
อ๋อพี่นนท์
พี่นนท์ซื้อให้
แม่
อ
นาง นางดีใจยิ้มอยู่สามมือบ่ฮุบโลดเนี่ย
ื ม ขอบคุณคุณพี่นนท์นะคะ
แม่น
คุณพี่นนท์ใจดีมากเลย ช่วยทุกคนเลยเนาะ
ใจดีแฮงเนาะ
จริงๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ที่บ้านไหนตุ้ยๆแล้วก็ก็ก็ส่งเงินมาเลี้ยงหมูกระทงกระทะอะไรน่ะมีแต่พี่นนท์นะ
แม่นบ่โอ้ยขอบคุณค่ะสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
โอ้ ไม่ใช่ว่าเงินนางสีซื้อที่ไหนล่ะมีแต่เงินพี่นนท์นะคะ
จริงเหรอ
จร
อันินี้ก็พี่นนท์อันนี้ก็พี่นนท์เด้
ง พี่นนท์ใช่ไหมเออ
ออันนี้เป็นเพิ่นอยากเป็นอ่างน้ำเนาะอ่างบัวอ่างเลี้ยงปลาอ๋ออ่าง
ดีใจแทนนึกแสงจังเลยอ่ะ
เนาะดีใจเด้อขอยดีใจนำเอื้อยเด้
อืม
พอปิ้งกะตานะเฮาเด้
ยังว่าแหละเนาะเฮ้ย
เจ้าขึ้นมาแต่วัดอยู่
คนทำมาหากินก็ต้องมีคนสนับสนุนใช่ไหมเนาะ
เก็บไว้ไส เก็บไว้ให้อยู่วัดพู้น
นั่งก็ซอบนั่ง
เออสวยมากเลยอ่ะชุดเท่าไหร่เนี่ยพันกว่าบาทหรือสอง
ว่านเขาไปส่ง เจ้าอยู่
สาม
สามพันใช่ไหมโอ้
เจ้าบอกว่าเจ้าสิเอาไว้ให้เฮาดอก
ปกติมันสามพันห้า
สองชุดก็หกพันแล้วเกือบหมื่น
เขาลดให้
อือฮึ
มันแตกเจ้ความจริงอะเนาะอันนี้พาเฮาไปซื้ออยู่ร้านเพิ่นน่ะซื้อแล้วเอามาเองน่ะคือชุดละ
เลิศมาก ฮะ
สามพัน บาทถ้าซื้อให้มาส่งน่ะ สามพันห้าร้อย เนาะแต่ว่าสองชุดขึ้นไปเพิ่นจังมา
เออ
และบัดนี้นะมื้อนี้นะแกลงมาสองชุดเบามีเพิ่นก็เอาแบบเอาต่างเอาซอยนะเพราะว่าชุดเดียวเขาบ่มาส่งนะเพิ่นก็เลยเอาเป็นหมู่ซาวแสงมาแล้วบังเอิญของเพิ่นน่ะแตกสองอัน
เอา
ปังมันมันตกมันเป็นน้ำหนทาง
คือเบิ่งหนทางเนี่ยเนาะเฮ้ย
มันหลดอันตกคุ้มแล้วเขาจะผัดเอาพางมัดแน่เด้นี่นี่
เออ
มันเล่า
มันลาวหมดเหรอ
แล้วตรงนี้แล้วก็มีแตกในเจมัน
อืม
แล้วก็ตัวทางหลังเจ้านะมีมีบินน้อยนึงตัวนี้นะมันมันบินแต่ในนี้แต่กี้แล้วว่าอันให้เอาขึ้นไปเปลี่ยนเนาะ
เออ มันก็ไปยากมายากเนาะ
ก็เล่าเล่านะนะ เราสิแก้เมื่อแต่ว่าเราสิจงไว้สองตัวแล้วบัดบัดขึ้นไปแล้วให้แก้ลงมาหั้นนะเราสิอันให้เอาอันใหม่ให้บ่ะ
อืม
แล้วบัดนี้ซอนเลยโทรหาเบาหมีเนาะว่าสิเปลี่ยนบ่หรือเสียงใดโอ้ยขี้คร้านอยากเปลี่ยนเพราะว่าอีกอย่างระยะทางมันก็ไกล
อืม เออ นั่นแหละ มันลำบากคน
แล้วก็เลยลองต่อแล้วว่าเราลดบ่เนาะเพิ่นลดให้สองร้อย
คนเนาะ อืม
ก็เลยเอาเลยพี่น้อง
ก็ยังดีกว่าอันเนาะ
แม่น
เพราะมันไปมันก็คือเห็นนั่นแหละหนทางกันเนาะ
แม่นมันลำบาก
ทางโตมาไกลในบ่กล้ามาสูงเลย
นั่นแหละเจ้าน่ะ
เบิดเคสนี่นะคือสิบ่มาส่งแล้วเบิดเจ้านี่นะเพราะว่าเราเคยมาส่งให้เขาเจ้าอยู่บ้านใหม่น่ะก็
<laughs>
ก็แตกอืมก็เบิ่งหนทางแน่นะเฮ้ย
แตกเทื่อหนึง มาเทื่อนี้ก็ยังแตก
นั่นคันนะ ให้ถ้าคอยหามลงนั่นเอามาแล้วมันมันมาแตกในรถแล้ว
เออ
เพิ่งนะตัวใหญ่นะ
ปาด
เออโอ้ยหนทางมันก็หยอดก็เหยาะเนาะมันเป็นเป็นปูนน่ะ
แม่นเราก็ถามได้ถามว่าทางน่ะมันงามแท้บ่ล่ะวะ ก็งามอยู่อะซ้ำนี่ละบ้านเฮาน่ะเอิ้นว่างามแหละเนาะ
โอ้
สมัยก่อนแฮ่งไปบ่ได้
อันนี้นะคะว่าเขาเฮ็ดใหม่ๆเด้อนี่เนาะ
แม่นขนาดเขาเฮ็ดใหม่ๆ
เดี๋ยวเราสิ ปล่อยให้ไปกว่านี้คะ
คันเอาไว้โดนแฮ่งกว่านี้
เออ
จ้าอันนี้เป็นของเบาหมีเนาะ
อันนี้ของบะหมี่ใช่ไหม
ไว้ตาไว้ใจแม่น สีนี้เราเลือกไว้แบบบ่มักแฮงแต่ว่าสีน่ะโอเคอยู่
บะหมี่ โอ้ชื่อน้ำหวานแววอยู่เลย
สีนี้น่ะเราเลยเลือกแต่ก่อนว่าสิเอาสีเหลืองแต่ว่า
โอ้ยเรื่องก็เรื่องโพด
เหลืองโพดไม่เจียวไว้
ห่างกับเรื่องจะเอาสีเหลืองกันนี่แฮ่เขากัน
เออ อันนี้มันออกส้มๆมันก็สวยด
แต่ว่าอันนี้ก็งามอยู่เนาะแนมเบิ่งแล้วรู้สึกว่ามันสบายตา
ี อืม สวยโต๊ะสวยนั่นน่ะ
มันก็สวยนะ
เออสวย
ชอบนะชอบนะ
ซ่อมนางซ่อมนางโอ๊ยบ่มีขากล้อง
เจ้เนาะ
เออ
เบาแป๊บก็ออกหน้าเลย
ไม่มีขากล้อง
เจ้เจ้ากับมื้อแลงบ่ต้องเมื่อยแล้วนั่งปิ้งปั่นข้าวจี่ซุ่มกันสามมื้ออยู่นี่
โอ้
เอาสิเมื่อยยังมันเหงาเนาะเฮ้ยอยู่นำเฮานี่ติเนาะ กะเจ้าก็โสดข่อยก็โสด
โสดค่ะแล้วไม่มีคู่นะคะ
แล้วก็มารวม มาก็มาร่วมกันอยู่บ่อนนี้
นางอำมาลานะว่าจะไปซื้อหวยอยู่ไส
คันเจ้านั่งอยู่นี่เดี๋ยวสิแซวผู้บ่าวน้อยพร้อมนะจ๊ะแถวเนี้ยผู้บ่าวน้อยหลาย
ว่าน้อยหลายแม่นบ่
เออมาบ่ทันตอนเขายกโตน่ะ
โอ้ เขาก็มามื้อนี้แม่นบ่นี่
แม่นะก็ฮอดบางกี้นี่มันมาดเลย
โอ้ยฉลองใหม่ๆเลยเนาะ
เขาเมื่อวิทย์แล้วพอดีเจ้ามาเลยเดี๋ยวนี้ ว่าสิไปหลินน้ำอำมาลาว่าติมาแวะนางอยู่ห่านก่อน
สวย อืม ว่าจะไปลิ้นนำนาง
ส้มลม นางก็อยู่นาพุ่นแหละ
เออนางว่าได้ไปซื้อหวย
ซื้อหวย หวยอีกแล้ววันนี้หวยไทย
ก็วันนี้วันที่สิบหก
เฮาบ่มีเลข
ใครได้เด็ดอะไรมั่ง
วันนี้วันคนรวย
บ่มี บ่มีเลขเลย
อืมหมามันกัดข่อยแล้วก็อีบักน้อยๆมันไหลเอาหมา
เล็กมากบอก
สาวแสงว่าบ่ฮู้บ่ฮู้
เนาะ
บ่แม่นคาเลขบ่จ้า
เดี๋ยวนี้มันดวงบ่แม่นแล้วเจ้าแม่ออกจากร่าง้แล้ว
แม่นดีได้ โอ มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเพิ่นสิมาตบ
มันมาแล้วค่ะมันมาแล้ว
นางบ่ได้เห็น
นางหูอยู่ เออ
ต่อยเงาต่อยกิน
เอ้ย กูนะควรสิถามกูนะควรสิว่ามึง
ปาดหลุด
มันเป็นอีหยังมันอันนั้นมันย้อนลงมาครั้งหนึ่ง
โพดโพ มันกัด โอ้
เออ
นี่คือหนทางพ่อหนทางแม่มึงนี่
เออ
สบายดี ในกุ้งในกล่อง
ได้โตได้โตได้เนี่ย
ไปชื่อมาโตนี่โตนี่มันแพง ซื้อโต๊ะจอกๆมาตั้งที่นี่ขายเหล้าปั้น
คุณพี่นีส่งข้อความอะไรมาเอ่ย
มาปั่นก็ได้บ่
สิสอนดอก
สอนอย่างน้ำปั้นบ่
สอนวิธีกิน
เป็นน้ำปั้นบ่
ชวนเราปั้น
ขายแล้วปั้น
เออ
เออเจ้าเราเคยเป็นเราเคยขาย
แม่นเราเคยอยู่ในบาร์บ่
อืม
กู
แล้ว
ก็
สิสอน
ก็ขาย
ขายได้นะ
ให้
บาเหยื่อก็สี่ห้าร้อยนี่จ้ะ
ขายได้ไหน
ไปที่สาม
เรามาขายอยู่บ้านก็เหยือกละร้อย
เด้นะตู้แช่มาแล้วป้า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 
แล้วนะอัน
ไปที่
น้องสาวฉันปั้นมันก็ยังขายได้ไหน
อืม
แม่นบ่
เอ้า
มันจะใส่ยังสิน้ำอันนี้นี่น้ำตาลนี่
ก็น้ำเพิ่นเออ
มันเป็นติงฟงเลยเนาะเราก็ใส่หัวเสือเหลาแม่นบ่
เออ แล้วก็ใส่เหล้าขาวอะไรนั่น
ใส่โยเกิร์ตกับน้ำบักนาว
มันมีหลายสูตรติ
ให้มักหวานก็ใส่น้ำตาลเสื่อม
เออมันก็มีหลายสูตร มันมีหลายสูตรก็ใส่กับเหล้าขาวปั้น
ปัจปัจจุบันนี้มันใส่อันเหล้าขาวเกาหลี
ใส่โยเกิร์ตมันก็ฟ
แน่เอามาล่าเขาเห็นเหล่ากะหัวนกมันคืออิหยัง
โซูจู
เออเหล้าขาวเกาหลีนี่มาปั้นได้
เนาะ
โซจูโซจูนะปั่นอืม
อืม
เรานั่นแหละ
เหล้าหัวนกเราบ่ฮู้แล้วเราลืม <laughs> เออ
คันเอา คันเอาวอดก้าน่ะอันนั้นเขาขายแต่พันต่ออันมันแพงอ่ะนะ
แพง
มันแพงเกินไป
วอดก้าขวดหนึ่ง
แต่ก็มันก็โอเคนะ
พันกว่าเป็นเจ็ดแปดร้อย
บ้านเฮานะนิยมเป็นซัมเมอร์บี้หรือว่าอัน
มันก็ใส่นิดเดียวมันไม่ได้ไปปั้น
ซัมเมอร์บี้หรือว่าโซจู
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปปั้นอันเข้ม
ที่เขานิยมแถวๆบ้านนะอืมออกรสชาติเหล้าน้อย
พวกกันผู้บ้าซ้ำน้อยมันมากินได้เฮ้ย
ๆให้กินซิวๆบ่แม่นสิเมาจนหัวทิ่มเนาะ
เออ
โอ้ยเหยียกละร้อยกับปันไดแล้ว
โอ้ย มันหลายคนเนาะเขาก็
อืม
แต่มันต้องได้ขายด้วยใส่ละรูปนะคะเหยือก
แต่ไหล ไหลเป็นเนื้อ
ได
หนึ่งเหยือก้แก้วไปซื้อมากว่ามันถึกถือ
ข้อย
แต่แก้วเป๊กอีก
โอ้ย
ข้อยซื้อมาแล้วเหยือกน่ะ
ค่ะ
ก็จะไปเอารู้ยังกระดกกระเรียเนาะ
แก้วแก้วน้อยๆ
ขายอยู่บ้านเฮาเออแก้วเป็กดิ
อืม
บอเหยือกเราปั้นนะมันก็เป็นเหยือก
อืม
ง่วงจับ
ข้อยมีแล้ว ที่ข้อยซื้อมาตอนลงหันเด้ ปั่นลงหันแหละ
มันก็มาหอดนี่
มันได้ตัวใดมื้อนี้นะ
ห่างไปซื้อมาก ไปจ่ายงวดเก่า <laughs> งวดชนงวดห่ามันมันเอาคืนไป
<laughs>
ทองเท่าแล้ว นอนแต่รับนอนตายไว้
บอกอันมื้อเช้านี่กูไปขับไปกลางบ้านกูไปไปฟังข่าวว่ากูสิเห็นมึงอันเวิบๆอยู่หน้าฮ้านบอกเขาบ่เห็นว่าเมื่อคืนนี้
นอนกับพัน ออกจากหน้าเวทีบัดเห็นยังลำลองว่องว่องอยู่โอ้ยหาต้มมีหมอลำเรื่อง
<laughs> ก็ว่าปกติสิเห็นอำมาลาอยู่หน้าเวทีเมื่อคืนบ่เห็นก็ว่า เอ้าก็ว่ามันไปอยู่ไสคือแต่กมันก็บ่ได้พลาดแต่ว่าว่า
เอาไปตักนี่
ของเบากี้เราสองนะ ให้ตั้งไว้ก่อน
ก็สวยอยู่นะเนาะ
แม่เบิ่งแล้วมันสบายตาดี
อืม
สองพันบาท
สามพัน
ว้าวหญิง
ตาย
ฟ้ารถถีบบักหำ
เมื่อกี้ไปทำเอามาขายนะสองพัน
โอ้มาจากแต่สมัยใดสมัยใด
แต่สมัยใดเนาะสมัยนั้นมันก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้ใด
อันนี้ก็สร้างมาแต่บันศอกว่างผุนนะจ๊ะ
บ่เธอโตสมัยก่อนบ่ได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
แต่ว่าแต่ก่อนมันมักเป็นเหลี่ยม
อืม
เป็นเหลี่ยมอะไรน่าสิเป็นหินอ่อนของแท้หรือเปล่า
อันนี้เฮ็ดแห้งกับอะไรเขาบริษัททำเล็กเลย
อืม
อย่าเคาะตีละมันป่วงลงนี่เพิ่นเป็นเวรอีกครั้งก็มาหอด
เออ
แล้วเราก็ขึ้นได้ แต่ว่าอันนี้นะใส่เล็กอยู่
เป็นเสียโตตะมาเอาโตเตะ
นัก
ง่าย
อันนี้ได้อันนี้นะโตไอหินอันนี้เนาะ
อ้าวก็แล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นเนาะ
ยังเป็นสวยเออสวย
เพิ่นให้เอาโต๊ะอันนี้ อันนี้มันก็งามก็หลายรูปแบบอันนั้นก็มีแล้ว อันนี้ก็เลยมีอันนี้นำ
เนาะ
อืม
แต่ก็แบบนั้นมันเป็นอันนั้นอ่ะ
ก็ได้หลายๆอย่าง อันนี้ก็ซื้อมาบ่ได้เป้บ่ได้เพง่าย อันนั้นลางเทื่อผัดโอ้ลูกเต้าดาวดากหลานหลาย เอามีดเอาพร้ามายำ
อันนี้เนี่ยมีแต่
อันนี้นะคันหัวซนก็หัวแตก
แตก เออ
อันนั้นคันเอาหัวซนผัดโต๊ะแตก <laughs>
ไอ้ผู้ลงทะเบียนน่ะบ่ได้มาบ่มื้อนี้น่ะ
มื้อนี้บ่ได้มาจ้ะ เออ มื้อวันที่สิบหกเบิดโปรโมชันแล้วบ่จักเบิดมื้อนี้เดะนี่
เออ แล้วมาแล้วมาแต่ปากซองพุ่นน่ะนะ
ป๊าดบี
แล้วมาแต่ปากซองบ่
อันใด
มาลงทะเบียนน่ะ
เฮ้ย
บ่มาแต่บรรณคำ
บรรณคำนี้
ไออาจหั้นนะแม่น
ลูกผู้ใด
ใช่ จักลูกไผเราบ่จักชื่อแม่เลา เขาเอ่ยวาดหั้นนะ
ว่าจะกินดูอยากกินดูจนอ้วนแลนมาฮอดอีกแล้ว
แม่นบ่ ย้านอ้วนบ่ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่มาหาเราเลยเดะเอื้อย บี
อืม
เจ้าลืมข้อยแล้วบ่
อืม
ฮึวะ เกิบก็บ่ใส่ พู้
อืม
บัดหมู่หั้นนะ บัดหมู่นั่นนะไปหลิ้นนำ เราเซาไปหลิ้นแล้ว พู้น <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายแหน่ พู้ บ่บ๊ายบายอีก อยากเกิน
ไปโลดเลขก็บ่เคย
เขาบ่
แล้ว
บอกนั่น
นั่นแล้ว
อยากเกินแล้ว บัดนี้เราสิบ่ไปหา
เออ
เนาะ มันก็มีเทื่อออกบ่ออก แต่ว่าเด็กน้อยสามเทื่อทำอิฐก็คิ้วคือกัน กำลังเรียนเว้าปูปูปลาปลานะ
อื
พูดบักขามมาชุกบ่ตะเก้ามาเกี่ยวข้าวแล้วมาค้านะก็สุก
ม
ยัง
มะขามยังสิมาสุกยามนี้
เดี๋ยวเกี่ยวบ่ชุกเนาะเนาะ
เนาะ
เออ
สุกยากยาม
เจ้าพันธุ์
พูนอีก
เปลี่ยน
ยามอัน
ยามแห้งแล้งๆพู้น มันแล้วเดือนสี่เดือนห้าพู้นเขาแก่มะขาม
เออ
เพราะว่าไปแล้วมันก็ลงนาแล้วมะขามก็สุก
ยามหนาวได
อือ เดือนสามเดือนสี่
ยามเดือนสาม อืม
เดือนสามมั้ง
เดี๋ยวนี้มันกำลังอันตึง้
โอ ย
สรุปเมื่อคืนนี้มีไผไปเต้นหน้าเวทีแหน่บุญบ้านอั่นเฮือนหินแข่งเรือ
บ่มีมีแต่บ้านฉันน่ะไปเต็มอยู่
บ่ได้ไปคือกันพี่น้องเนาะ
บ้านฉันก็ไปเต็มรถ
เอาไปเบิ่งหมอลำเรื่องบ่
เมื่อคืนนี้มื้อสุดท้าย
ลำรถอืม ไปเบิ่งลำเรื่องก็สบายเนาะเฮ้ยเพราะนั้นก็มารับฮอดบ้าน
เนาะ ปัจจุบันนี้บ่ต้องหารถยากไปหาขี่นำหมู่ก็ได้จ้างไปพี่น้องคนละสี่ห้าสิบบาทถ้ามันใกล้นะ
แล้วไปส่งฮอดเรือนเออ คันมันไกลเนี่ยก็ห้าสิบบาท คันมันใกล้ก็สี่สิบบาทนะคะมีรถรับส่งพร้อมไปเบิ่งหมอลำเรื่องนั่น
อืม เนาะยังไปสะ สำบาย
โอ้ มีโดยสารรับส่งพร้อมนะคะ
<laughs>
ทุกมื้อนี่แต่กี้นี่โอ้ย่างค่ะอยากเบิ่ง
ผู้ใดมีรถใหญ่นะปัจจุบันนี้โอกามีเติบ เฮ็ดงานรับจ็อบ
อ้าว
ไปหาส่งคนไปเบิ่งหมอลำเรื่อง
เขาเจ้าก็ไปหาส่งอั่นเบิ่งหมอลำเรื่องเขาก็ได้เงินได
เรามีแต่ซาเล้งนี่ติบัดติเฮ็ดร่วมหุ้นกันแม่เจี๊ยบ
เอาก็อั่น
เอาซาเล้งไปส่ง
รถรถมันก็หลายคนอยู่แล้วเนาะซาสิบกว่าเกือบซาวพู้นมันญาดกันไปน่ะ
เออ ประมาณสิบห้าสิบหกก็ว่าหลายเดะคันหนึ่ง
โอ้ เอาคิดบ่ดูหาละห้าสิบบาทเนาะ
อือ ได้หลายเติบ ใครกลัวบ่มีแนวเฮ็ด
ค่ะก็เขาตัวเองก็ไปอยู่เนาะก็ไปบุญนำแกก็ถ้าเราไปผู้เดียวเราก็เสียเงินซื่อๆแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออเขาไปแก้คนไปนะมันก็ได้เงินพร้อม
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องออกรถใหญ่มาแก่คนไปเบิ่งหมอลำเรื่อง
ฉันก็คิดอยู่ได
ช่วงนี้แฮ่งอัน
<laughs> งานหลายเดี๋ยวนี้กำลังเข้าสู่หน้าแล้ง
หลายอยู่
ฉันก็คิดอยู่เด้อเธอว่าฉันสิเอาออกดีบ่ออกดี
ออกรถตู้นั่นเด้ซั้นก็รถเมล์มันอย่างนี้หลายเนาะแสง
ฉัน ฉันฉันว่าฉันจะเอารถตู้ดีกว่า
เอารถหกล้อก็ได้รถอ่ะ
บ่หกล้อมันใหญ่โพดเธอ
มันสูงคนคนเฒ่าขึ้นยาก
เออคนเฒ่าขึ้นยาก
เพื่อสิไปหาคันไดมาให้เขาปีน
เอารถตู้ก็พอ
รถตู้ รถตู้ก็โอ้ยพลังไงบ่ค่อยดีเด้บ่เรื่องเบิ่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 ง
ประตูน่ะบ่ต้องปิดให้เฮ็ดเป็นรถเมล์ไปเลย
<chuckles>
โอ้ยว่าไป
โอ๊ยว่าไปเนาะสู
โอ้
อืม
หาหยังมากินนี่นะตำกิน
ตำอย่าไปหาตำมาตำกินปะอยากกินตำนี่
หัวสิงไข่มากะแตแฮ
เออปะ
สุกสุกสุก
แต่ว่ามากะแตแฮน่ะอยู่นา
บ่บ่ว่าจะแค่ตำกินกับใบมะยมก็ได้ใบมะยมอ่อน
ใส่เอาต้นมะยม ให้มันบังขี้ฝุ่นซะในนี่นะอย่ากินมันเลย
จะใส่ดอกหาอยากกินส้มอยู่เด้อเดี๋ยวนี้นะ
แสดงว่าท้องเลยแหละ
ฉันท้องแหละ
บ่มีผัวกะท้องขนาดเจซีแล้วยังบ่ท้องเลยแซง
เขาลักเซิงฉันเมื่อวานนี่
โอ้ยซื้อเมื่อวานเลยท้องขามคืนเลยบ่เจโอ้ยคือเลิศแท้
<chuckles>
บอกว่าอยากหัวอะไร ต้องไปหาอย่างมาซุ่มแซวโต๊ะใหม่
นั่นแหละจึงนำมาลองโตใหม่เนี่ยมาลาไปเร็วๆพี่น้องก็คลิปนี้ก็จะฝากไว้สักนี้เลยเด้อค่ะ
จ้า
ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ
วันนี้โผล่มา
เออเนาะ
ไปแล้วค่ะ
ถึงนี่เลยจ้า
บ่ให้โพดจะได้กูก็มา
มาสายเดี่ยวอีกนะจ๊ะมื้อนี้นะ
มาก่อกระแสมึงแต่ว่ากูบ่มีหม้องก่อแล้วเด้อ
ใช่ ขนาดบ่ได้เอิ้นกูมากูยังมาฮอดกู
อ๋อ เนาะ
บ่ได้นัดกันนี่นะมาพอไปแวะมาพอ
ไปแล้วสบายดี
สบายดีค่ะ